ครับก็กลับมาพบกับผมในช่อง macthegang แล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วของปี 2021 นะทุกคน ด้านหลังเรานี้ก็คือต้นคริสต์มาสยักษ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองเขาจัดเป็นประจำทุกปีนะทุกคนปีนี้ก็จัดขึ้นมาอีกแล้วทีเนี้ยก็เลยเป็นความพิเศษมากที่อยากจะพาทุกคนมาดูว่าต้นคริสต์มาสยักษ์ที่นี่จะเป็นยังไงและมุมถ่ายรูปที่นี่จะเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูด้วยกันว่าข้างในนี้จะอลังการน่าถ่ายรูปขนาดไหนพร้อมต้อนรับกับเทศกาลนี้ขนาดไหนแล้วก็อย่างที่บอกเดือนนี้คือเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูข้างในกัน แล้วก็นอกจากต้นใหญ่ยักษ์ของต้นคริสต์มาสที่เราดูแล้วนะก็จะมีต้นเล็กๆแบบนี้ด้วยมี prop แบบนี้เลยเราสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศจากต้นไม้ของต้นคริสต์มาสแบบนี้ได้เลยกับ prop แบบนี้เลยนะทุกคน นี่ ก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแท่งขนมหวานนะทุกคนที่เขาจะชอบประดับประดาบนต้นคริสต์มาสหรือว่า นั่นเองแล้วก็บางที่เขาก็จะทำเป็นแท่งแบบนี้ที่สามารถกินได้ด้วยตรงนี้ก็มาถ่ายรูปได้นะทุกคนอย่าลืมตรงนี้เลยเขาทำเป็นแท่งใหญ่ๆเลยให้เราสามารถถ่ายรูปได้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปถ่ายรูปกันนะทุกคนไป ครับก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นจอ LED นะทุกคนเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับจอ LED ด้านหลังกันไป ตรงนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะทุกคนเขาจำลองมาโดยใช้โคมไฟมาจำลองแทนต้นคริสต์มาสนะทุกคน ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งสามารถแวะมาถ่ายรูปได้อยู่ตรงกลางของร้านตรงนี้เลยนะ หลังจากต้นคริสต์มาสจำลองต้นนี้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวหันหน้ามาทางด้านนี้ ก็จะเป็นอุโมงค์ ที่เขาทำจำลองขึ้นมา เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูว่าอุโมงค์นี้สวยงามขนาดไหนแล้วน่าถ่ายรูปขนาดไหนนะทุกคนเดาว่าถ้าเทียบง่ายๆมันอาจจะเป็นอุโมงค์แห่งกาลเวลานะทุกคนที่แบบว่าข้ามปีแล้วเราจะข้ามปีนี้ไปสู่ปีหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้ด้วยกัน ตรงนี้นะทุกคนเขาก็จะทำเป็นตัวอักษรไว้ว่า wisdom harmony wonder แล้วก็ love คือเป็นตัวอักษรที่สื่อถึงความ รักความใส่ใจความคิดอย่างเงี้ยเป็นตัวอักษรที่ดีมากๆเลยนะใครมาก็มาถ่ายรูปตัวอักษรตรงนี้ได้แบบ ให้เราได้แบบว่ามีความโชคดีในปีหน้านะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างหลังกัน ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานด้านบนที่เขาทำเป็นทางวนขึ้นไปให้เราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะทุกคน น่าจะเป็นทางเดินแห่งความสุขนี่คิดเองนะทุกคนเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างบนกันว่าถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเราไปด้วยกันขึ้นไปข้างบนกัน หลังจากที่เรามาเดินดู โซนของเซ็นทรัลเวิลด์ที่เขาด้านหน้าที่เขาจัดเป็นลานให้ทุกคนมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสหรือฉลองคริสต์มาสกันแล้วทุกคน ก็อยากจะขอ Merry Christmas ทุกคนผ่านทางคลิปนี้เลยนะสำหรับใครที่ติดตามเราอยู่ก็ขอให้ปีหน้าปี 2022 เป็นปีที่ดียิ่งขึ้นไปสำหรับทุกคนนะทุกคน แล้ว ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปแบบนี้ก็ตามมาถ่ายรูปได้นะที่เซ็นทรัลเวิลด์ลานด้านหน้าเลยนะทุกคน ตามเรามาได้มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้เลย แล้วในปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคนไปละกลับบ้านก่อนบาย
ฝากกด Subscribe ช่อง macthegang ด้วยนะครับ